ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับอยากเล่าหนังกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับหนังเรื่อง Sleeping Beauty อย่าปล่อยให้รักหลับไหล งานง่ายๆ แค่นอนก็ได้เงินแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ หนังเริ่มเรื่องมาที่นางเอก เธอมีชื่อว่าลูซี่ ซึ่งฐานะของเธอค่อนข้างจะยากจนกันเลยทีเดียวครับ โดยเธอเนี่ยต้องทำงานเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียน และนี่คืองานของเธอ เธอนั้นต้องมาเป็นหนูทดลองให้กับนักศึกษาแพทย์ ซึ่งอย่างนั้นก็ไม่พอครับ เธอก็ยังรับจ็อบเป็นพนักงานทำความสะอาดของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นจะไปทำที่นี่ในทุกๆเย็น จัดโต๊ะ ถูโต๊ะ กวาดพื้น กวาดร้าน และในค่ำคืนของคืนนั้น ขณะที่เธอกำลังนั่งดื่มอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ และได้บอกให้เธอน่ะเข้าไปคุยกับผู้ชายสองคน ซึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามบาร์ของเธอนั่นเอง เธอก็ได้ตัดสินใจไป และพอเธอมาถึงด้วยความสวยของเธอก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยรุมแย่งเธอกันเลยล่ะครับ อยากที่จะครอบครองเธอกันเลยล่ะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ตกลงกันไม่ได้ ว่าใครจะได้ลูซี่ไปในคืนนี้ ลูซี่ก็ได้บอกว่า คุณลองเล่นเกมทายเหรียญดู ถ้าใครทายถูกก็จะได้ลูซี่ไปในคืนนี้ และลูซี่ก็ได้เดินออกไปกับชายที่ทายเหรียญถูก ซึ่งในรุ่งเช้าลูซี่ได้กลับมาถึงบ้าน ก็ได้พบกับพี่สาวและพี่เขยของเธอ ซึ่งเมื่อพี่เขยได้พบกับลูซี่เขาก็ได้ทวงค่าเช่าบ้านในทันที ซึ่งบ้านหลังนี้มันก็เป็นบ้านของพ่อแม่ของเธอเอง แต่ว่าตัวของเธอนั้นก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้พี่สาวและพี่เขยของเธอในทุกๆเดือน และลูซี่ก็ต้องจำใจจ่ายเงินให้กับพี่สาวของเธอไปนะครับ และเธอก็ได้เดินขึ้นห้องไปในทันที วันต่อมาลูซี่ก็ได้มาทำงานอีกที่หนึ่ง ซึ่งที่นี่ก็เป็นบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งลูซี่ต้องทำงานเกี่ยวกับการจัดการเอกสาร จัดเรียงเอกสารครับ และทำรายงานต่างๆ และในระหว่างที่เธอทำงานอยู่นั้น ก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเธอ ซึ่งปลายสายนั่นก็คือแม่ของเธอนั่นเองครับ แม่ของเธอได้โทรมาขอเงิน และขอหมายเลขบัตรเครดิตของลูซี่ เพื่อที่จะนำเงินไปช้อปปิ้งนะครับ ซึ่งหัวหน้าของเธอไม่พอใจมากๆ เพราะแม่ของเธอรู้เบอร์ของบริษัท และโทรเข้ามาในที่ทำงานบ่อยๆ หลังจากนั้นหลังจากที่เธอเลิกงาน เธอก็ได้เดินทางไปหาเพื่อนชายของเธอที่บ้าน และเพื่อนชายของเธอคนนี้เขาชื่อว่าเบิร์ดแมน ซึ่งตัวเขานั้นได้ชอบลูซี่มาก และเขาก็อยากมีความสัมพันธ์กับลูซี่ด้วยนะครับ ซึ่งตัวของเขาเองก็มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนัก ทำได้เพียงแค่บอกความรู้สึกกับลูซี่ไปแค่เท่านั้นเอง และนั่นก็ทำให้ลูซี่ชอบนิสัยของเบิร์ดแมนมากๆ ซึ่งเธอนั้นจะแวะเวียนมาหาเบิร์ดแมนบ่อยๆ และมีอยู่วันหนึ่ง เธอได้พบกับประกาศรับงานในหนังสือพิมพ์ งานง่ายๆ ได้เงินดีซะด้วยครับ เธอจึงตัดสินใจโทรไปหาที่นั่นในทันที และนายจ้างก็ได้ถามเธอว่าเธอชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ สัดส่วนหุ่นดีไหม เธอก็ได้บอกไปตามตรง และทางผู้ว่าจ้างก็ได้บอกให้เธอนั้นมาเริ่มงานในทันที และเมื่อเธอนั้นมาถึงก็ได้พบกับเจ๊คนหนึ่ง ซึ่งตัวของเจ๊นั้นได้บอกให้เธอถอดชุดเพื่อตรวจสอบร่างกาย และได้บอกเธอว่าเธอนั้นก็ต้องทำงานกับสาวๆอีกหลายคนนะ ซึ่งมันเป็นงานบริการเสิร์ฟอาหารและเสิร์ฟน้ำให้กับแขก วี ไอ พี แต่ว่าเธอนั้นต้องใส่แค่ชุดชั้นในในการเสิร์ฟน้ำเท่านั้นนะ และถ้าเธออยากทำงานที่นี่ เธอนั้นต้องเก็บความลับให้ได้ และหากถ้าเธอเก็บความลับไม่ได้ เธอนั้นจะโดนลงโทษ ฉันรู้นะว่าเธอน่ะไม่อยากโดนลงโทษหรอกใช่ไหม และว่าตัวของลูซี่นั้นก็พอจะเข้าใจในงานบริการนี้อยู่ เธอก็ได้ตอบตกลงไปทันที จากนั้นหลังจากนั้นเธอก็ได้ไปขัดเนื้อขัดตัว อาบน้ำและแว็กขนในส่วนลับนั้น ก่อนที่เธอจะเข้าทำงาน และงานของเธอก็มาถึง เธอนั้นได้เข้าไปบริการแขก วี ไอ พี และมีชายแก่คนหนึ่งถามขึ้นมาว่า นั่นเด็กใหม่หรอ เธอขาวสวยหมวยอึมดีนะ และเมื่องานได้เสร็จสิ้น เธอก็ต้องตกใจ เพราะว่างานนี้นั้นได้เงินเยอะเอามากๆเลยแหละครับ มันได้เยอะกว่าที่เธอทำงานที่บาร์หลายเท่า และในคืนต่อมาในขณะที่เธอนั่งดื่มอยู่ที่บาร์นั้น แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดี ได้เข้ามาทักทายเธอ ซึ่งเธอรู้สึกว่าเธออยากมีความสัมพันธ์กับชายคนนี้มากๆ เธออยากทำเหมือนที่ชายคนอื่นๆมาซื้อบริการของเธอบ้าง และในวันต่อมาเธอก็ได้ไปหาเบิร์ดแมนที่บ้าน และวันนี้เธอขอร้องเขาให้หยุดดื่มเหล้า เพราะว่าเธอรู้ว่าเหล้านั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาป่วย แต่แล้วเบิร์ดแมนก็ปฏิเสธ เพราะว่าเขานั้นไม่สามารถหยุดดื่มมันได้เลย และลูซี่ก็ได้ร้องไห้ออกมา เพราะเธอนั้นไม่อยากให้เบิร์ดแมนต้องทำแบบนี้กับตัวเองอีกเลย และอยากให้เขาได้หยุดดื่มมันซะ ลูซี่อยากให้เขาดูแลตัวเองบ้าง และอยากให้เขาใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปได้ และอยากให้เขานั้นอยู่กับเธอไปนานๆ และในเช้าวันต่อมาเจ๊คนเดิมก็ได้ติดต่อเข้ามาหาเธอ วันนี้ฉันน่ะมีงานใหม่ให้เธอทำนะ มันเป็นงานง่ายๆ และได้เงินมากกว่าที่เธอได้รับอีก ลูซี่ที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ได้ตอบตกลงในทันที และพอลูซี่มาถึง เจก็ได้บอกให้ลูซี่ไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว และจากนั้นเจก็ได้ไปชงชาให้ลูซี่มาดื่ม และเจก็ได้บอกว่าเครื่องดื่มนี้มันจะทำให้เธอนั้นหลับไหลและหลับลึกเอามากๆ และในการหลับครั้งนี้ เธอนั้นจะไม่รู้สึกตัวเลย และเมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอจะได้รู้สึกว่าในวันเวลาเหล่านั้น เธอนั้นไม่เคยทำอะไรขึ้นมาเลย แค่เธอทำแบบนี้ เธอนั้นก็ได้เงินมาสบายๆแล้วนะ และเธอนั้นก็ไม่รอช้ารีบดื่มชาถ้วยนั้นเข้าไปทันที และในขณะที่เธอหลับไหล ก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง และเจก็ได้บอกกฎกับเศรษฐีว่า คุณจะทำอะไรกับเธอก็ได้ และห้ามไปโบ๊ะบ้ากับเธอเด็ดขาด ซึ่งเศรษฐีเองก็เข้าใจและได้ตกลงตามนั้นไป หลังจากที่งานจบลง เจนั้นก็ได้เข้ามาจ่ายเงินลูซี่ตามที่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรก และให้คนไปส่งลูซี่ที่บ้าน และพอเธอกลับมาถึงที่บ้านนั้น เธอก็ได้เจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งได้เขียนให้ลูซี่ไว้อ่าน และได้บอกว่า อยากให้ลูซี่นั้นย้ายออกจากบ้านนี้ไปซะ พวกเขาให้เวลาเธอสามวัน ในการเก็บข้าวของย้ายออกไปจากที่นี่ และกระดาษแผ่นนั้นก็เป็นโน้ตจากพี่สาวและพี่เขยของเธอที่อยากให้เธอออกจากบ้านหลังนี้ หลังจากนั้นลูซี่ก็นำเงินที่หามาได้ เธอนั้นได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันเลยครับ และในอพาร์ตเมนต์ของเธอก็ลายล้อมไปด้วยกระจกทำให้เธอนั้นรู้สึกว่านอนไม่หลับเลยครับ หรือว่าเธอจะรู้สึกว่าเป็นเพราะชาที่เธอดื่มเข้าไปกันแน่ และวันต่อมาลูซี่ก็ได้มารับจ็อบเป็นหนูทดลองให้กับนักศึกษาแพทย์ตามวันเวลาปกติที่เธอทำและงานเอกสารที่บริษัทของเธอเช่นกัน และเธอต้องใช้เงิน ในตอนนี้เธอได้โทรไปหาเจ เธอนั้นบอกว่าเธอนั้นของานเพิ่ม และเจก็ได้หางานแบบนี้ให้เธอทำอีก และเธอก็ตอบตกลง พอไปถึงก็วนลูปเดิม เธอได้ดื่มชาและได้หลับไป จากนั้นก็ได้มีเศรษฐีคนใหม่เดินเข้ามาในห้อง และจากนั้นเจก็ได้บอกกฎเข้าไปแบบเดิม ซึ่งเศรษฐีก็เข้าใจและยอมรับมัน และพอเจได้เดินออกไปจากห้อง และดูเหมือนว่าเศรษฐีคนนี้จะซาดิสเล็กน้อย และทำรุนแรงเกินไปหน่อย และยังเอาบุหรี่มาจี้ที่ใบหูของเธออีกด้วย และพอภารกิจได้จบลง เธอก็ได้รับเงินก้อนโตเหมือนเดิม เหมือนที่เธอเคยทำมาก่อน ในระหว่างที่เธอนั่งรถอยู่นั้น เธอก็ได้เอะใจคิดขึ้นมาว่า งานนี้มันง่ายเกินไปหรือเปล่า เพราะแค่นอนเฉยๆเธอก็ได้เงิน มันจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่านะ และในวันต่อมาในขณะที่เธอกำลังนั่งเรียนอยู่นั้น เบิร์ดแมนเขาก็ได้โทรมาหาเธอและบอกให้เธอนั้นเข้ามาหาเขาที่ห้องหน่อย และหลังจากเลิกเรียนก่อนที่เธอจะแวะไปหาเบิร์ดแมนนั้น เธอก็ได้แวะมาซื้อกล้องวงจรปิดตัวจิ๋วเพื่อที่เธอนั้นจะได้แอบดูในขณะที่เธอหลับไหลว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และพอเธอได้มาถึงห้องของเบิร์ดแมน เบิร์ดแมนก็จะรู้ตัวแล้วครับว่า ตัวเขานั้นคงอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานแล้ว เขานั้นจึงขอให้ลูซี่นอนเปลือยกาย และนอนในอ้อมกอดของเขา และแล้วทั้งสองคนก็ได้หลับไปพร้อมกันครับ ในวันต่อมาลูซี่กับเพื่อนชายอีกคนหนึ่งก็ได้มาเดินกันที่สวนหลังบ้าน และเธอกับเขาก็ได้ใส่ชุดดำ นั่นแหละครับ งานนี้ก็คืองานศพของเบิร์ดแมนนั่นเองครับ นับตั้งแต่วันนั้นมา เธอก็ได้มาทำงานกับเจ๊เหมือนเดิมครับ และวันนี้เจ๊ก็ได้พาเศรษฐีคนหนึ่งเข้ามาในห้องของลูซี่ และดูเหมือนว่าเศรษฐีคนนี้จะซาดิสไม่น้อยเลยล่ะครับ และงานของเธอก็ได้เสร็จสิ้นมันอย่างที่เคยครับ และในเช้าวันต่อมาลูซี่เธอก็ได้เดินทางไปทำงานที่บริษัทเหมือนเดิม และหัวหน้าก็ได้บอกกับเธอว่านอกจากนี้ไปเธอไม่ต้องทำงานที่นี่อีกแล้วนะ เพราะว่าฉันน่ะไล่เธอออก และเหตุผลที่ไล่ออกก็คือ เพราะว่าเธอนั้นไม่ได้สนใจงานเลย ซึ่งลูซี่เธอนั้นก็ไม่ได้ตกใจอะไร เธอได้กล่าวขอบคุณหัวหน้า และเธอก็ได้เดินเชิดหน้าออกไป และต่อมาลูซี่เธอนั้นได้มาทำงานเกี่ยวกับที่ร้านอาหารเหมือนเดิม และในตอนนั้นเพื่อนชายก็ได้มาชวนเธอไปงานปาร์ตี้ด้วยกัน และลูซี่เธอก็ได้ตอบตกลง และตอนคืนนั้นทั้งสองคนก็ได้สนุกสุดเหวี่ยงกันเลยแหละครับ และประกอบทั้งสองคนก็ได้ไปจบที่ห้องของเธออย่างเมามัน เธอได้ตื่นมาและลืมไปเลยแหละครับว่า วันนี้นั้นเธอได้นัดเจไปทำงานครับ ลูซี่ก็ได้รีบไปขึ้นรถอย่างไวเลยล่ะครับ และระหว่างที่นั่งรถอยู่นั้น เธอก็ได้อ้วกมาเพราะอาการแฮงก์ของเธอเมื่อคืน และพอมาถึงเธอก็ได้ไปอาบน้ำชำระร่างกาย และด้วยความสงสัยก่อนดื่มชา เธอก็ได้ถามเจไปว่า ระหว่างที่เธอหลับไหลมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าเจก็ไม่ได้บอกอะไรกับเธอเลย เพราะว่านั่นมันเป็นกฎว่าเรานั้นไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ ลูซี่ก็ได้แกล้งทำเป็นดื่มชาที่เจเอามาให้ และแกล้งหลับไหลเหมือนเดิมครับ และพอเธอนั้นเข้าไปถึงห้อง เธอก็ได้แอบคายกล้องจิ๋วอยู่ในปากของเธอออกมา และเธอได้นำมันไปซ่อนที่ข้างผนังห้อง และกลับไปแกล้งหลับไหลเหมือนเดิม และพอเจพาเศรษฐีเข้ามาในห้อง เธอนั้นก็ได้บอกกฎให้กับเศรษฐีเหมือนเดิมครับ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เจ๊ก็จะรู้ทันลูซี่ เจก็ได้เอาน้ำชามาให้เศรษฐีดื่ม เพื่อให้เศรษฐีนั้นได้หลับไหลไปพร้อมกับลูซี่ และพอได้เจได้ออกไป เศรษฐีก็ได้ทำแบบเดิมเหมือนกับที่ทำในครั้งแรก แต่แล้วในวันนี้มันได้กลับเปลี่ยนไปครับ ซึ่งเศรษฐีนั้นได้หลับไหลและได้นอนคว่ำหน้าครับ และพอครบเวลากำหนด เจแกก็ได้เข้ามาดูเศรษฐี และเจก็ได้พบว่าเศรษฐีคนนั้นเขาได้ตายไปแล้วล่ะครับ ซึ่งเจก็หลุนหลานลึกลัก ไม่รู้จะทำยังไง เธอก็ได้ไปปลุกลูซี่ให้ตื่นอย่างไวเลยครับ และลูซี่ก็ได้ตื่นออกมาด้วยความตกใจเพราะได้พบว่ามีเศรษฐีแก่คนหนึ่งได้นอนมาเสียชีวิต ตายข้างๆเธอครับ เธอนั้นได้กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจอย่างสุดขีด และหนังก็ได้ตัดภาพไปที่กล้องจิ๋วของลูซี่ และได้มีภาพเธอกับเศรษฐีแก่ที่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างๆเธอ และหนังก็ได้ตัดจบไปกันเลยล่ะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ